สวัสดีจ้ะพี่จ๋ามาพบกับอีกหนึ่ง EP นะคะพี่จ๋ากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะจ๊ะพี่ๆค่ะพี่ๆท่านใดสนใจรายการไหนและภาพไม่ชัดภาพเบลอนะจ๊ะพี่สามารถโทรหาหนูหรือ add ไลน์มาได้เลยนะที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะรายการแรกพี่จ๋าได้มาใหม่อีกหนึ่งลูกนะคนละลูกกับ EP ก่อนนู้นนะ EP ก่อนนู้นปิดไปแล้วนะคะพี่นะนะคะพี่ได้มาใหม่จ้ะพี่นะคะเขาบอกว่าเป็นของหลวงปู่เอี่ยมปลุกเสกนะเป็นลูกเขาบอกว่าเป็นลูกมะพร้าวแต่เหมือนคล้ายๆอะไรนะเหมือนหมากทุยยักษ์ค่ะพี่ประมาณนี้นะคล้ายๆเหมือนหมากทุยยักษ์นะพี่นะรายการนี้นะพี่นะหนูขอไว้ที่800 บาทพี่นะคะได้ทั้งลูกอย่างนี้นะคะพี่นะคะเขาบอกว่าเป็นของปู่เอี่ยมปลุกเสกนะพี่นะรายการนี้800 บาทพี่นะคะหนูขอเรียกว่าหมากทุยยักษ์นะแต่หนูก็ไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะพี่นะแต่ทรงเหมือนหมากทุยนะพี่นะทรงเหมือนหมากทุยจ้ะพี่นะคะรายการนี้หนูขอไว้ที่800 บาทนะพี่นะเก่ามากจ้ะพี่เก่าจริงๆจ้ะพี่นะคะเก่าสวยจ้ะพี่นะคะเก่าสวยอย่างนี้เลยนะคะ800 บาทนะพี่ปลายทาง50 บาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้าส่วนรายการนี้พี่เป็นพระชัยนะพี่นะพระชัยนี้700 บาทจ้ะพี่นะคะนี่คือใต้ฐานนะคะพี่เก่าพี่นะคะสวยงามมากนะคะพี่700 บาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นปุหนังนะพี่นะปุหนังนี่600 บาทพี่นะคะเป็นพิมพ์สองหน้านะพี่นะเนื้อจะออกสีทองพี่นะคะพระปุหนังพี่นะคะ600 บาทนะปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่มาเป็นกล่องนะพี่นะได้มาพร้อมกล่องเป็นปิดตาพี่เนื้อเมกสิทธิ์นะใช่ไหมน่าจะเมกสิทธิ์แหละเป็นพิมพ์สองหน้าพี่นะคะเป็นเนื้อเมกสิทธิ์นะพี่นะเป็นพิมพ์สองหน้าไม่ทราบว่าเรียกว่าปิดตาอะไรนะแป๊บนึงพี่ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าปิดตาอะไรจ้ะพี่นะคะก็สวยพี่นะคะนี่ขอไว้ที่600 บาทนะพี่นะ600 บาทจ้ะพี่ได้พร้อมกล่องนะได้พร้อมกล่องนะคะพี่ตำหนินิดนึงนะ600 บาทรายการนี้พี่มีดด้ามกระดูกพี่ของหลวงพ่อเดิมนะด้ามกระดูกพี่ของหลวงพ่อเดิมนะคะเล่มนี้ 1,800 บาทพี่ดูความเก่าพี่ดูความเก่าพี่นะคะอันนี้คือด้ามนะพี่นะเก่ามากพี่นะคะสวยงามมากพี่นะคะนะคะเป็นกระดูกหลวงพ่อเดิมมีรอยจานด้วยนะคะพี่นะคะมีรอยจานนะพี่ต้องสังเกตดูดีๆนะสภาพด้านในพี่นะคะพี่ไม่จะเป็นทรงปลายแหลมเก่ามากพี่เก่ามากนะเก่ามากพี่นะคะ 1,800 บาทพี่ปลายทาง50 บาทนะพี่จ๋าพร้อมโอนจะส่งสินค้าฟรีจ้ะพี่จ๋าปลายทางหนูขอบวกเพิ่มบ้านละ50 บาทนะนะคะพี่ เป็นของหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะเก่ามากพี่รายการไหนภาพเบอร์ภาพไม่ชัดไหมคะไปไวพี่ตามไม่ทันพี่โทรหาหนูนะพี่โทรหาหนูได้เลยนะคะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะ 0840659180 พี่นะคะพี่เก่ามากนะ 1,800 บาทพี่เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะ ภาพไม่ชัด add ไลน์โทรหาหนูเลยค่ะพี่บอกว่าแม่ค้าครับขอ ภาพเพิ่มเติมหน่อยนะคะพี่ 1,800 บาทนะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมรายการนี้พี่เป็นเสื้อยัน เป็นเสื้อยันหลวงพ่อกวยจ้ะพี่ขอไว้ที่700 บาทพอจ้ะ เป็นเสื้อยันสีแดงจ้ะพี่นะคะ ข้างๆนะจะมีเชือกมัดอยู่2จุด นะคะ เก่ามากจ้ะพี่นะคะ เก่ามากนะ เก่าจริงๆจ้ะอีกฝั่งนึงจ้ะพี่นะคะ เป็นอย่างนี้เลยจ้ะพี่นะคะ700 บาทพี่ปลายทาง50 บาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะ เป็นเสื้อยันหลวงพ่อกล้วยนะวัดกุศิตารามพี่700 บาทพี่ปลายทาง50 บาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะ โอเคนะจ๊ะ มีทั้งเสื้อ หลวงพ่อกล้วยแล้วก็ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจ้ะ เหมือนกันจ้ะพี่700 บาทเท่ากันนะคะ พ่อพรหมวัดช่องแคจ้ะพี่นะคะ ข้างๆก็จะมีเชือกมัด2จุดพี่นะคะ อีกฝั่งจ้ะพี่ อีกฝั่ง เนี่ยจ้ะ มีตาปั๊มด้วยนะพี่นะคะหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์นะพี่นะ700 บาทเท่ากันจ้ะพี่จ๋านะคะ สนใจยังไงก็ถ้ามาคุยเข้ามาสอบถามกันได้นะหนูเปิดไว้ตัวละ700 บาทจ้ะ เพิ่งได้มาใหม่ๆสุดๆร้อนๆเลยนะคะพี่นะคะ มีเสื้อยันหลวงพ่อกลวย หลวงพ่อพรหมจ้ะพี่ตัวละ700 บาทนะมา ขออนุญาตซูมกล้องแป๊บหนึ่งอ่ะโอเค เดี๋ยวปรับลงดีกว่าปรับลงแป๊บนึงพี่ปรับลงแป๊บนึงนะ ขอปรับลงแป๊บนึง โอเค เลิศ <laughs> รายการนี้พี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกลวย มาพร้อมถุงซิป ด้านหลังหนุมานถือธง2521ด้านหลังหนุมานถือธงนะพี่นะ2521พร้อมถุงซิปเก่าๆพี่500 บาทพอจ้ะพี่ดูขอบนะ สวยงามมากพี่นะคะด้านหลังนี่ไม่ต้องพูดถึง พร้อมถุงซิปเก่าๆพี่500 บาทจ้ะอาปูสุกวัดปากคลองพี่ องค์นี้600 บาทจ้ะ องค์นี้600 บาทจ้ะปูสุกวัดปากคลองจ้ะส่วนรายการนี้เป็นตะกรุด เหมือนมาเหมือนเป็นสายคาดเอวพี่แม่ค้าไม่ทราบนะ มีรอยจานพร้อมพี่อันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะ มีรอยจานพร้อมแม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะนะคะ700 บาทปลายทาง50 บาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะอันนี้มาเหมือนคล้ายๆสายคาดเอวนะพี่นะ ไม่ทราบหลวงพ่อท่านใดปลุกเสกนะพี่นะได้มาสภาพนี้เหมามาได้นะ700 บาทจ้ะอันตะกรุดเก่าไม่ทราบที่ บางคนเขาบอกว่าพ่อพิษนะแต่ส่วนตัวแม่ค้าไม่มีความรู้พี่700 บาทจ้ะค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึงนะพี่นะ ค่อนข้างมีน้ำหนักจ้ะพี่นะคะ มีรอยจานพร้อมพี่ดอกนี้700 บาทพี่เก่ามากพี่จ๋าเก่ามากนะ700 บาทพี่ปลายทาง50 บาทภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้จ้ะ รายการนี้พี่ปั้นเหน่งปั้นเหน่งหรือเปล่าไม่มั่นใจพูดผิดยังไงต้องกราบขออภัยพี่700 บาทจ้ะ มีรอยจานนะคะ ไม่ทราบเนื้อนะพี่นะ ให้วัดใจพี่700 บาทขอบคุณที่รับได้ไม่เรื่องเยอะไม่มีปัญหาพี่700 บาทจ้ะ ดาวหลวงพ่อพินะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นดาวหลวงพ่อพีนะนะ500 บาทพี่จ๋าอันนี้เป็นซ่องหมูป่านะซ่องหมูป่านี่600 บาทพอจ้ะพี่ซ่องหมูป่านี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะพี่นะพี่ดูสิสวยงามมากพี่นะคะ ได้มาปกติมันจะมีสีดำนะสีดำก็จะมีหางยาวมาแต่อันนี้ก็ซ่องหมูป่าเหมือนกันจ้ะพี่นะคะถามคุณลุงเขาคุณลุงก็บอกเป็นซ่องหมูป่านะคะ อันนี้600 บาทนะพี่นะสำหรับซ่องหมูป่ารายการนี้นะส่วนรายการนี้เป็นพระร่วงจ้ะพี่ พระร่วงนี้เป็นพระร่วงลางปืนนะพี่นะแม่ค้าไม่ทราบเนื้อพี่นะดูเอาเองนะแม่ค้าไม่ทราบเนื้อพี่รายการนี้600 บาทพอจ้ะ เป็นพระร่วงลางปืนนะคุณลูกค้าจ๋าเนี่ยค่ะ ขอไว้ที่600 บาทนะปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรหลวงพ่อจุ้นนะพี่นะอันนี้700 บาทจ้ะ นะคะวัดตาลกงอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะพี่นะนะคะพี่ มาพร้อมเลื่อมกรอบพลาสติกนะ700 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้ปูไข่ ปูไข่นี้หนูขอไว้ที่700 บาทเหมือนกันนะพี่ พร้อมเลื่อมกรอบพลาสติกเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่ส่วนรูปหล่อโบราณจ้ะ อันนี้ไม่มั่นใจนะพี่นะว่าเป็นรูปหล่อโบราณที่ใดพี่600 บาทพอจ้ะ เริ่มกรอบพลาสติกพร้อมนะพี่นะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะปิดตาเก่าไม่ทราบที่จ้ะ ปิดตาองค์นี้500 บาทนะพี่นะหลังแบบนะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทเนื้อเก่ามากพี่สวยงามมากนะ500 บาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อกันพี่600 บาทนะ พ่อกันเปิดหน้าเปิดหลังพี่ตามสภาพเลยนะคุณลูกค้าจ๋าขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้พี่หูยานนะ หูยานน่าจะเป็นเนื้อชินแหละค่ะพี่ไม่มั่นใจว่าชินอะไรนะ เนี่ยค่ะอันนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทนะนะคะ เป็นเนื้อชินนะพี่นะแต่ไม่มั่นใจว่าเป็นชินอะไรพี่นะคะ เก่าสวยงามมากพี่นะคะ 1,000 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้พี่ หลวงปู่ทิมพี่500 บาทจ้ะ ตะกรุดด้านหลังเป็นดอกยาวด้านหน้าจะเป็นจุดๆอย่างนี้นะพี่นะ500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าปูสุดวัดกาหลงจ้ะ เป็นเหรียญปูสุดวัดกาหลงนะพี่นะเก่าสวยงามมากพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันจ้ะพี่ เป็นเหรียญพ่อเพชรเกาะพะงันนะรายการนี้ก็500 บาทเช่นกันนะพี่นะปลายทาง50 บาทจ้ะ พ่อทวดจ้ะพ่อทวด500 บาท500 บาทพี่ปกติจะพูด600 500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญเปิดหน้าเปิดหลังนะพี่เก่าสวยงามมากพี่นะคะ500 บาทนะส่วนรายการนี้พี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อม เก่ามากพี่ดูเหรียญนะนะคะพี่หนูได้มาสภาพนี้จ้ะพี่นะคะหมอบ้านมันได้สภาพนี้เลยนะรายการนี้600 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้นะพี่นะเหรียญอะไรเอ่ยครูบาอะไรไม่รู้พี่นะคะ500 บาทพอจ้ะ500 บาทนะนะคะพี่ตามสภาพนะไม่ทราบที่จะ เสือพ่อวงจ้ะหลวงพ่อวงนะ องค์นี้500 บาทพี่นะคะปลายทาง50 บาทนะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะไม่ทราบพิมพ์นะพี่เก่ามาก ไม่ทราบพิมพ์จากเก่ามากพี่นะคะ รายการนี้500 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทกุมารจ้ะ ไม่ทราบว่าของที่ไหนพี่นะคะ500 บาทนะ หลังยันพี่นะคะยืนเหมือนยืนกวักนะพี่นะนะคะ ไม่ทราบว่าของที่ไหนนะพี่นะไม่มั่นใจว่าพ่อเต๋หรือเปล่านะ สวยงามมากพี่นะคะ500 บาทพอจะพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะอาเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ อาเหรียญนี้500 บาทพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทนะพร้อมโอนจะส่งสินค้าฟรีจ้ะส่วนรายการนี้ปิดตาเชือกถัก ปิดตาเชือกถักนี้ขอไว้ที่500 บาทนะพี่นะนะคะพี่ เชือกก็เก่านะด้านในก็เป็นพระปิดตาพี่นะ500 บาทจ้ะ รูปหล่อไม่ทราบที่พี่ ใต้ฐานเป็นยันอย่างนี้พี่นะคะ นะคะพี่เก่าสวยงามมากจ้ะนะคะ องค์นี้500 บาทนะจ๊ะส่วนรายการนี้สังกระจายพี่ สังกระจายองค์นี้ก็500 บาทเช่นกันพี่นะคะ ส่วนรายการนี้ปิดตาชีโบนะพี่นะเป็นพิมพ์กบหรือเปล่าเป็นเนื้อโลหะมั้งคะพี่นะคะ เป็นพิมพ์กบเป็นเนื้อโลหะพี่500 บาทจ้ะ อันอุปคุปถือบัวพี่นะคะ อุปคุปถือบัวนะพี่นะ องค์นี้ก็500 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะปลายทาง50 บาทนะพี่นะพร้อมโอนจะส่งสินค้าฟรีจ้ะรายการไหนภาพเบอร์ภาพไม่ชัดนะคะพี่สามารถโทรหาแม่ค้าได้นะเบอร์โทรหนูจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะ 0840659180จ้ะหลวงพ่อทวดพี่ องค์นี้500 บาทนะปลายทาง50 บาทจ้ะรูปหล่อโบราณไม่รู้ที่พี่นะคะ ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะพี่นะ ไม่ทราบพี่500 บาทจ้ะรูปหล่อหลวงพ่อเดิม500 บาทเช่นกันพี่ใต้ฐานมีรอยจานนะ เนี่ยค่ะ เก่าสวยพี่นะคะ500 บาทจ้ะปิดตาเก่าไม่รู้ที่พี่ เชือกพันเต็มเลยพี่นะคะ เก่ามากสวยงามมากพี่นะคะ500 บาทนะ อันนี้ก็เหมือนกันจ้ะ ไม่รู้ว่าปิดตาที่ไหนพี่นะเห็นเก่ามากก็เลย ขอหมอก็ติดมาพี่นะคะเห็นแปลกดีนะอันนี้ไม่ทราบเนื้อด้วยพี่นะคะ500 บาทจ้ะ เพราะปานขี่ไก่เป็นพระเนื้อดิน องค์นี้500 บาทพอจะพี่ปลายทาง50 บาทนะโอเคไหมจ๊ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าที่น่ารักนะ EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะสนใจรายการไหนยังไงภาพไม่ชัดภาพเบอร์ตามไม่ทันโทรหาหนูได้นะคะ 0840659180 จ้ะรบกวนคุณลูกค้าก่อนคุณลูกค้าใหม่ที่น่ารักนะคะพี่ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ EP นี้ก็มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีจ้า